สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วใน Day ที่ สิบห้า ของมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเลเวล สอง นะคะ ใกล้จะจบคอร์สแล้วอีกไม่กี่วันเอง เชื่อว่าทุกท่านที่ ได้รับการแบ่งปันมาตลอดเวลา สิบห้า วันนี้จะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต ได้รับความมั่งคั่ง ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะจะมาบอกเพิ่มเติมใน ห้า เทคนิคในการที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีความเชื่อในจักรวาลนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นคุณจะได้รับได้อย่างง่ายๆสบายๆ คุณก็จะได้รับจริงๆนะคะ ห้า เทคนิคที่จะบอกในวันนี้ก็จะมีข้อหนึ่งนะคะ คุณจะต้อง โปรแกรมจิตของคุณสม่ำเสมอทุกวันนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะในตอนเช้าตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนนะคะ ในยามที่คุณกำลังสลึมสลือคุณโปรแกรมเลยค่ะว่าคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ ปรารถนาการงาน การเงินสุขภาพความรัก หรืออะไรก็ตามที่คุณปรารถนายอดขาย บ้านสักหลัง รถใหม่สักคันคุณ โปรแกรมไปเลยนะคะ อันไหนที่ไม่ปรารถนาไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องนึกถึงค่ะเวลานี้นะคะเราจะดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณก็ต้องนึกในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วข้อที่สองก็คือการขอบคุณปานประหนึ่งว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่นำพาให้คุณประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็น สิ่งใดก็ตามนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากหัวใจของคุณเลยค่ะนะคะพร้อมกับข้อที่สามก็คือการเปิดเพลงแคนนอนไปด้วย เพราะเพลงแคนนอนจะทำให้คุณสามารถจะสื่อสารกับจักรวาลได้เมื่อจิตของคุณนิ่งนะคะ ส่วนข้อที่สี่ มาถึงข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่ก็คือการจินตนาการไปเลยค่ะ ในสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าคุณโปรแกรมว่าคุณปรารถนาการเงินคุณก็มองให้เห็นภาพเลยว่าการเงินกำลังไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของคุณไหลเข้ามาในกระเป๋าเงินของคุณอย่างมั่งคั่งเหลือเฟือ ปรารถนาการงานก็ จินตนาการไปเลยว่าโอ้ยลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเข้ามาสนับสนุนคุณมากมาย มี สินค้าอะไรคุณก็ขายดีขายเฮงขายปัง เพราะคุณคือนักขายมือทองนะคะ คุณจินตนาการแล้วก็มองให้เห็นภาพเลยค่ะในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ มองให้เห็น เป็นภาพสามมิติไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนข้อสุดท้ายที่จะบอกว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือความเชื่อนะคะ เชื่อในจักรวาล เชื่อในสิ่งที่จักรวาลจะให้คุณ เชื่อในความเหลือเฟือของจักรวาล และเชื่อว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริง เชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณปรารถนามันสำเร็จได้อย่างง่ายๆ อย่างง่ายๆ สบายๆ ถ้าคุณไม่ลังเลสงสัย เพราะว่าความลังเลสงสัยจะทำให้คุณถูกแคนเซิลทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากถูกแคนเซิลคุณจะต้องใช้ความเชื่อค่ะ เพราะความเชื่อเพียงเท่าเมล็ดถั่วก็จะสามารถทำให้คุณเข็นภูเขาลงทะเลได้ เออ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่ลังเลสงสัยในสิ่งใด เมื่อคุณปรารถนาและคุณโปรแกรมไปแล้ว คุณมองเห็นภาพแล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันมาอย่างแน่นอน และขอบคุณทุกอย่างแล้วว่าคุณได้รับแน่นอน คุณเชื่อไปเลยนะคะ เป็น ห้า ข้อสำหรับในวันนี้ เป็น ห้า เทคนิคค่ะ ที่จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างง่ายๆ สบายๆนะคะ โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้ครูเอสเธอร์ก็ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เชื่อค่ะ เชื่อและวางใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ